สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณยายหน้าใสอีกเช่นเคยเนาะ ในช่วงเข้าครัวหัวฟูเนาะ หาอะไรกินก่อน มื้อนี้กับคุณยายสิเอา <coughs> แกงผักขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ ซื้อผักขี้เหล็กมา2 ขวดนะคะ อันนี้ก็เป็นอิหยังก็ละเคินพัสลีเนาะ เอามาใส่แทนอันใบแมงลักเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีใบแมงลักนะคะ แต่กับอันนี้ก็คือหัวหอยจูบเนาะค่ะเนาะ ยัน <coughs> น้องสาวเพิ่นเอาหอยจูบมาฝากเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดอันนี้ แกงหอยจูบเส้นผักขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้เอาตั้งแต่หัวมันออกมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตัวนี้มันก็มีผสมกันอยู่เทิงหัวเทิงหยังเนาะ แต่ว่าสิเอาไว้เฮ็ดกินอีกรอบต่อไปเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาไปเจอในการปรุงหรือว่าไปเจอกันบนโต๊ะอาหารเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ จ้า นี่หม้อก็กำลังเดือดๆเนาะจ้ะเนาะ พอดีก็เลยได้เอาเห็ดหูหนูใส่ไปนำ บ่เป็นใบเด้อจากคุณยายตำให้มันละเอียดเนาะตำแบบปั่นเลยล่ะค่ะ ใส่ทั้งหมู แล้วก็หอย แล้วก็เห็ดหูหนูอีกต่างหาก โอ้ย แซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันที่โต๊ะอาหารค่ะ เดี๋ยวไปแซ่บๆนำกันพี่น้อง พูดมาน้ำลายไหล เจอกันที่โต๊ะอาหารเด้อค่ะเด้อ ฮัลโหลค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ มาเด้อ มาเด้อ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว สดสดร้อนร้อน ตักมาใส่จานควนนวลๆ เตะจมูกทวนๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเนาะ ไผเห็นอย่าปาก ไผอยากมากินพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อันใส่หมูก็ติดมันนิดๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยังมีกับข้าวอันนี้ก็ <coughs> หมูทอดครึ่งจานเนาะค่ะเนาะ หมูทอดนี่ก็ทอดใส่กระเทียมแบบว่าทุบเอาซื่อๆเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นมักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ที่เคยแบบ เคยบอกเคยกล่าวกันไว้แล้วเนาะ ของชอบอยู่ที่คนมัก ของแซ่บอยู่ที่คนอันมักกินเนาะค่ะเนาะ เขาชอบสไตล์แบบนี้ก็เลยเฮ็ดจัดให้เขาเนาะ เพราะว่าแกงผักขี้เหล็กนี่ก็คือสิมีแต่แม่ล้วนๆล่ะค่ะกินเนาะ เว้ามาน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล น้ำลายเซาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มื้อนี้ก็สิบ่ได้เห็นอัน <coughs> ภาพนั่งกินเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามีแขกรับเชิญนำ เพื่อนของลูกก็สิมากินข้าวพร้อมเนาะ ก็เลยแบบว่า คุณยายก็เลยสิเอาตักใส่ถ้วยแล้วก็นี่ สิมีกับข้าวเข้ามาอีกอย่างหนึ่ง มันสิหลายอย่างแล้วมันก็สิหลายคนเนาะ ภาพมันก็สิบ่สวยบ่อันนี้ มีคุยธุระปะปังกันอย่างอื่นนำเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจคุณยายแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆทั้งหลายที่เข้ามาให้กำลังแรงใจก็กราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายนี่เด้อค่ะเด้อ เพื่อบ่พลาดกับคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย